สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะ เฮ้ยประเทศอีหยังล่ะพี่น้อง เพิ่นทำอีหยังล่ะคะพี่น้องคะ บรรยากาศหลังเวทีนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ บรรยากาศหลัง <laughs> สวัสดีครับ
ป๋อมแป๋มกินตำแหน่งแล้ว ใหญ่มาจากวงสองแล้ว
เอา คือเฮ็ดหลายตำแหน่งแท้
อาจารย์กับแต่งงานคือหลงเพลงตัวนี้
เดี๋ยว หันหน้ามาก่อนโอ้โห
อันนี้คือ
ค่ะ โอ้โหค่ะ
โอ้โหศิลปินสาว
สวัสดีค่ะ เดินจนว่าขาลอยค่ะ
มาในนาม
โดนจนว่าขาลากหมดเลยค่ะ
เดินเบิดมือบ่ค่ะ
มองอัพคลิปอยู่ประมาณ500 เมตรพุ่นละค่ะ
นี่บ่มีเน็ต
ไกลแห้งค่ะ
อันอยากจะบอกว่าตั้งแต่แมวล่ายังคลิปเดียวยังบ่แล้วอยู่ค่ะตอนนี้
เย่เจ้าทายเฮ็ดหยัง
อัน
เจ้าทายเฮ็ดหยังขอถามเจ้าจะ
เอา
เจ้าทายเฮ็ดหยังขอถามจากใจเจ้าแน่
อันถ่ายไว้ซื่อๆแหม
เอาบ่
เออเพราะว่าถ่ายแล้วๆเวลาเอาไปลงแล้วมันก็สิประมาณแบบว่า อัน ผ่านไป4 ชั่วโมงแล้วจังสิลงได้เทื่อคลิปหนึ่ง
เออ ค่ะพี่น้องคะเป็นคลิปอัดเอาง่ายๆคือย้อนรอยกันแล้วกันค่ะ
อันผู้ใดติดตามอยู่ต้องทำใจนะเด้อค่ะหาประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะต่อคลิปเนาะ
ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นยังไงอั่นเห็นมาลัยน้องแล้ว ไปเบิ่งปะ
ถ้าอ่อนป้าเข้าไปเบิ่งป้า
ว่าไปเบิ่ง ยัง
เธอนี่เป็นนักเรียนเธอขน
อย่าจะย่างไปข้างในย่างนี่ เออแม่นไปเลยค่ะ
เอา
ย่างไปเลยค่ะ
นาโน่ไปใส่ละบัดนี้
ดักแล้วไปเสียไปใส่ซังแล้วเถอะแก นี่แหละค่ะ
นี่
เฮากับว่าอุ่นอัวคือเก่าค่ะ แผนกอุ่นอัวค่ะ
แผนกอนอัว
จอบแล้วจอบอีกค่ะอย่าซอดกับพ่อค่ะไฟน่ะ
บรรยากาศเต็นน้องอุ้งอิง
ค่ะเพราะว่าหมองหันคือ เอ๊ะ มาจอบค่ะ
ตลกถ้าได้ตลกถ้าได้คืนอยู่จ้า
บ่ได้เป็นตลกค่ะ เป็นนางเอกค่ะ ค่ะ เป็นนางเอกค่ะ
นางเอก
ราศีก็ตลกแท้
อีหยัง ยิกแล้วเด้ยิกแล้วเด้บ่ได้พ้อกันบักหลายเดือน เรามาแบบว่าไม่ให้ใครรู้
ตลกถ้าได้คืนอยู่หนู
พี่หนูสิเป็นนางเอก พี่สิไม่ให้หนูเป็นตลกใหญ่มาพี่ ไม่ขอสัมผัสจะไปยืนอยู่หั่น
สิว่าสัมภาษณ์ยังควาย
พระเอกมาดีจ้า
ขอยสิมาสัมผัสแล้วนี่
เรา
เรามีความสุขมื้อนี้
หายแล้วเราหายแล้ว
แฝดสาม แฝดสามวันทูที
เราหายแล้วยกหนึ่งค่ะเราหายแล้วยกหนึ่ง เราหายมาวันที่3ไปงานเล่าก็เลยว่า อันบ่ค่อยสะดวกว่าสั่นแม่นโนว่า
เออ
สิมาบ่สะดวกในกูเป็นผู้จัดการวงสุดต้องไป
เออแล้วศูนย์ว่ะแล้วศูนย์แฮะ
แล้วศูนย์แล้วศูนย์
ศูนย์เลยค่ะ
แล้วศูนย์
เป็นจั่งใดค่ะ อั่นความรู้สึก เปิดความรู้สึกหมิวรัชดาพรค่ะพี่น้องค่ะปีแรกเนี่ยนี่ถือว่ามันได้ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีแรกเป็นยังไง
คือบอกได้เลยว่าสะออน
มาแย่ขอถือให้เจ้าเว้า
สะออนมาก
เออ
มันเป็นอีหยังที่แบบว่า คือส่วนหนึ่งก็คือเราดีใจกับน้องเขาดีใจนำน้องที่น้องประสบผลความสำเร็จแล้วก็ได้ความฮักความแพงจากพ่อๆแม่ๆ FC แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือแบบว่า ดีใจภูมิใจนำน่ะแหมเพราะว่ามัน
คือเอาง่ายๆคือพี่หมิวนี่ก็ต่อสู้ในเส้นทางนี้มา
แม่นหายากนะ อันนี้พูดตรงๆว่าหายากมากกับศิลปินที่จะแบบว่า มีมาลัยเป็นเงินล้านน่ะ ทุกๆปีแล้วก็ไม่พลาดเลยถือว่าน้อง
เปอร์เซ็นต์หน่อยแห้งเถอะเอาไว้ซะเถอะ
แม่น
ให้เขาบอกกันแล้วคนเนี้ยสัมผัสเขาแนวไหนก็ไม่ให้เขาบอกแล้วก่อน
คือเฮาเว้าแทรกนะเฮาเป็นมาบ่มีมารยาทปานใดเอาต่อใหญ่ต่อ
น้องคอย เออ แล้วคือเวลาเฮามาจั่งซี้ล่ะเฮาเห็นพี่น้องเห็นบรรยากาศอิหยังบ่คือบรรยากาศพ่อๆแม่ๆ FC ที่เพิ่นมีแต่ความหวังดีกับอีหล่าเฮาคือตั้งใจเบิ่งว่าสิได้แต่ละพวงแต่ละอย่างจั่งซี้แหมสังเกตได้เลยว่าทุกคนให้ใจทุกคนตั้งใจมากๆเฮามาเห็นเฮาเป็นเอื้อยในฐานะเป็นเอื้อยนะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งในการซอยน้องตอนที่เฮ็ดมาลัยเนาะเฮาก็ดีใจภูมิใจอีหลีที่เด็กน้อยคนหนึ่งมีแฟนคลับแฟนเพลงรักแล้วก็เมตตาขนาดนี้ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะพี่น้องฮักแพงกันไปโดนๆคือว่าอุ้มชูกันไปโดนๆเนาะ
แต่ละสำหรับป๋อมแป๋มแล้วลึงค่ะป๋อมแป๋มลึงแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
เออๆๆ
สำหรับ FC อุ๋งอิ๋งป๋อมแป๋มลึงแห้งเพราะว่าป๋อมแป๋มหม่นถ่ายคลิปตั้งแต่2 ปีบางหันแล้วค่ะ
<laughs>
ลึงไปเบิดสุผู้ทุกคนค่ะลึง
ไม่หมดนะเรามือใหม่
อะลึง
คือเห็นหน้าผู้ใดก็จื้อได้ค่ะหัวควันกันแต่บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือหัวขวัญหนูหนูก็บ่ได้เป็นตลก
ค้างหรือเปล่า
เออ
หนูก็เป็นนางเอกเป็นอิหยังหนูก็บ่แม่นตลกบ่หนูก็
หนูหมด หนูหมด
เออๆๆ
บ่เข้าใจว่าเป็นหยัง FC คืออย่าง FC อุ๋งอิ๋งเห็นหน้าหนูเนี่ยนั่นหัวอีกแล้วเห็นบ่
<laughs> พู้นได้หยังบัดนี้
อันนี้ถามจากใจเนี่ย
ได้หยัง
เป็นยังเห็นหน้าหนู หนูเราจะนางเอกได้ดิ ถามพ่อพ่อทำไมหัวเราะคะ
อะไรนะ
หนูเป็นนางเอกพ่อเห็นหน้าหนูทำไมพ่อหัวเราะทำไมพ่อไม่
สวย
อ้าวเริ่มไม่เรียกครับ FC อุ๋งอิ๋งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เอาว่าหันคือว่าเป็นสนิทสนิทซั่น
พ่อว่าสวยแต่ว่าพ่อเริ่มหัวพ่อ
สวยแนวตลก
<laughs>
ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยน
ปุ่นเปลี่ยน
ค่ะสรุปแล้วคือตลกค่ะพี่น้อง
เป็นตลกหรือเป็นหนหัว อันนี้เรามาดูบรรยากาศ
ค่ะหนูรักเอาแล้วค่ะ ลากเรียบร้อย
บรรยากาศพ่อพ่อแม่แม่ FC ล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ มาหอดแล้วค่ะจอดถึงแล้วค่ะ
กำลังกัน เห็ดมาไล่ให้อีหลาเฮานะคะ
หนูบอกแล้วค่ะลึงกันแห้งค่ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยสะออนหลาย
พี่หมอนคืองามแถวะ พี่หมอนคือสวยแท้ ไอ้จะถึงไป จะถึงไป เจ้าเริ่มถึงไป
ยัง
บ่ แม่เฟิร์น แม่เฟิร์นมาสวัสดีค่ะ ป้าดเธอไผ่ไงค่ะพี่น้องแม่เฟิร์นมานะคะ มาถอดซอสเด็ดพอดีค่ะแม่เฟิร์นมากค่ะพี่น้องค่ะ แม่ฮักคนนี้นะคะ อันนุขอมนเลยนะคะ ลาเปียกขาลาเปียกเราไม่อยากเหยียบสัตว์ เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้องค่ะ แม่เฟิร์นนะคะกำนัน มาหาลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะมาหาลูกสาวเพิ่น แม่เฟิร์นกำนันคลินิกนะคะ พี่หลากำลังแต่งตัว
ไม่น่าเชื่อเป็นฝีมือผู้ชายอะนะ
ใคร
เนี่ยอะไร
แกยังมาขนาดอะไรเป็นผู้หญิงหลายยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ พ่อลุงแม่
ทีมงานคือผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายอ่อยต่อยบัดนี้มีแต่พ่อฮักเฮ็ดบัดนี้แม่ฮักนางเบิง <laughs> ผู้หญิงเฮ็ดบ่เป็นผู้ชายเฮ็ดเป็น
ใจซองอย่างเดียว
ผู้หญิงเฮ็ดมาไล่บ่เป็นผู้ชายเฮ็ดมาไล่เป็น แต่ล่ะตีเต็มก็บ่ตรงอยู่ล่ะจะเป็น มีแต่ผู้ชายเฮ็ด แม่นเบิดค่ะพี่น้องอบอุ่นเด้นี่ คันหนูมาหนูฮู้จักเบิดค่ะเพราะว่าหนูลึงค่ะหนูลึง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ